และพนักงานจ้าง โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อให้ผู้รับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจ้างและพัสดุ 2. เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม การคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์วิทยา 567 ณ บัดนี้ขอเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการประจำวัดภูมิใหม่ท่านผอ.บอมพร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดระยองรับการอบรมทุกท่าน ดิฉันเรวีญา ขจิตเนติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมา รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลทับมา รู้สึก หัวหน้าสำนักงานปลัด ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการจะเห็นได้ว่าการสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความสำคัญต่อการบริหารและการพัฒนาองค์กรงานในการปฏิบัติงานต่างๆนะคะซึ่ง ในการอบรมในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เก็บเกี่ยวความรู้และก็ประสบที่ท่านวิทยากรจะได้มอบให้กับทุกท่านเนี่ยนำไปสู่วิธีการปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง จากท่านวิทยากรให้ดีผอ.ชัยวัฒน์นะคะท่านผอ.บอมผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดระยองพร้อมคณะเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้จิตนิติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมารักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ขอปฏิญาณสุจริตทั้งต่อเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานและสาธารณชนภายนอกเพื่อเป็นการแสดงความตั้งใจถึงซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีความโปร่งใสปราศจากการทุจริตและพร้อมที่จะได้รับการตรวจสองข้าพเจ้าจะกำหนดมาตรการและแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไป พร้อมรับผิดความปลอดจากการทุจริตในการปฏิบัติงานความมีวัฒนธรรมในองค์กรความมีคุณบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตให้บรรลุตามนโยบายมาตรการและแนวทางที่กำหนด เทศบาลตำบลทับมา เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบถึงเจตจำนงของหน่วยงานในช่องทางต่างๆโดยขอปฏิญาณ
มั่นและปฏิบัติตน
โดยยึดหลักคุณธรรม
โดยยึดหลักคุณธรรม
จริยธรรม
ปราบปรามการ
เป็นภารกิจของข้าพเจ้า
เป็นภารกิจของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะรวมพลังกัน รอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในปรัชญา
โอเคครับขอย้ำตรงกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
นะคะ ป้ายโครงการก่อนนะคะ
อันไหนไหมพี่ หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ของ เทศบาลตำบลทับมาทุกท่านครับ วันนี้ทางปปช.นะครับ ก็รู้สึกใจเรียกละ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนแนวคิด บอกเล่าประสบการณ์ซึ่งผมอยากจะจัดแบบนี้มานานแล้วนะฮะ มือถือไมค์ไฟสองหน้านะ ใช่เลยนะใช่เลยก่อนอื่นนะครับก็ ทางนะครับผมออกตัวก่อนนะ ผมไม่ใช่วิทยากรมืออาชีพ ผมมีอาชีพเป็นพนักงานไต่สวนมืออาชีพ คือตั้งแต่ปี